นางสาวเพลินพิศ อินจันทร์ อายุ สี่สิบแปด ปี จบการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาบรรณารักษศาสตร์ สถาบันราชภัฏกำแพงเพชร ประวัติการทำงาน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงสามัคคี ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลระหาร ปัจจุบันครูกศน.ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร เอกสารประกอบการประเมินตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในฐาน ดี เอ็ม ไอ เอส มีการรายงานในระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ทุกขั้นตอน สกร.ตำบลระหาร ตั้งอยู่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร อาคารได้รับสนับสนุนจากสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สกร.ตำบลระหารมีบุคลากรหนึ่งคน คือนางสาวเพลินพิศ อินจันทร์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลระหาร มีเฟซบุ๊กชื่อ สกร.ตำบลระหาร เพื่อประชาสัมพันธ์ในการจัดการเรียนการสอน การนำเสนอผลการดำเนินงานด้านต่างๆ และเผยแพร่ข้อมูลผลงาน การจัดการศึกษาในตำบล สกร.ตำบลระหาร มีระบบไฟฟ้า ประปา และอินเทอร์เน็ต และมีบริการศูนย์ ไอ ซี ที โดยให้บริการแก่ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลประกอบการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ตำบลละหาร มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติ และนำไปใช้ให้ตรงตามความต้องการและทันเวลาที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ตำบลระหารมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตรงตามเกณฑ์ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด โดยมีนักศึกษาระดับประถมศึกษา สอง คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน และมีการวิเคราะห์ศักยภาพของนักศึกษา สำรวจความต้องการเพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ทำบันทึกการเรียนรู้ ทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา มีปฏิทินการพบกลุ่ม การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป หนึ่ง โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง โครงการขับขี่ปลอดภัยและการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เสริมสร้างวินัยและคุณธรรม สาม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โครงการวัดผลสัมฤทธิ์สอบกลางภาคเรียนนักศึกษากศน ห้า โครงการค่ายคุณธรรมเสริมสร้างวินัยต้านภัยยาเสพติด ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าวังชะโอน ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น เก้า คน เข้าสอบ เก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกลตำบลละหานมีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทียบกับนักศึกษาที่ลงทะเบียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย สกลตำบลละหานจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม แบบบูรณาการที่หมู่ที่สามบ้านทุ่งสนุนใต้ กลุ่มสนใจการทำน้ำลำไย หมู่ที่เจ็ด บ้านพงทองคำ กลุ่มสนใจการทำขนมชั้นแฟนซี หมู่ที่สิบ บ้านคลองเจริญสุขพัฒนา กลุ่มสนใจการทำหมูแดดเดียว หมู่ที่สอง บ้านกระบวยทองใต้ กลุ่มสนใจการทำปลาแดดเดียว หมู่ที่สาม บ้านทุ่งสนุนใต้ กลุ่มสนใจการทำผัดหมี่ซั้ว หมู่ที่ห้า บ้านคอปล้อง ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องได้มีการนำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานบรรลุตามแผนปฏิบัติการของสกลตำบลละหาน และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกลตำบลละหานได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนและสกลตำบลละหาน มีผู้ใช้บริการ หนึ่งร้อย คน สอง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สาม แห่ง มีจำนวนผู้ใช้บริการ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านมีจำนวน สิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่จำนวน สามสิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน สกลตำบลละหานได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในบ้านหนังสือชุมชน การจัดป้ายนิเทศ การมอบสื่อ มอบหนังสือ ไว้ภายในบ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบล สอง ร่วมประชุมกับเทศบาลตำบลละหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในการวางแผนการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในตำบล ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกลตำบลระหาร ร่วมโครงการตามน้องมาเรียน โดยสกลตำบลระหาร มีนักศึกษาในโครงการตามน้องมาเรียนหนึ่งคน คือนางสาวนาตยาแก่นวิทย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมกิจกรรมวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยเข้าประกวดการตำส้มตำลีลา ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และรำลึกถึงบุญคุณพระมหากษัตริย์ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีทอดกฐินผ้าป่าสามัคคี และร่วมโรงทาน ณ วัดทุ่งสนุนรัตนาราม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ในโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่ว่าการอำเภอบึงสามัคคี วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรม สคส ปันสุข สนุกกับการเรียนรู้เพื่อส่งต่อความสุขสู่น้องทั่วประเทศ ณ โรงเรียนบ้านหนองคล้า วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับเทศบาลตำบลละหาร โดยนำกิจกรรมประกวดสมุดทำมือและเกมต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าว วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติที่โรงเรียนละหารวิทยา พร้อมรับเกียรติบัตรครูกศนดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาเปตอง ร่วมกับอำเภอบึงสามัคคี โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำและบรรณาธิการแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาครายวิชาเลือกเสรี หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการพัฒนาการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ สังกัดสกรอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกรตำบลละหารมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ มีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนได้เรียนรู้อาชีพต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้และมีแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพ ผลการดำเนินงานประชาชนตำบลละหารมีความพึงพอใจและได้นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว และผู้นำชุมชนตำบลละหารได้มอบเกียรติบัตรให้ครูกศนตำบลละหาร ดีเด่นด้านการจัดการส่งเสริมอาชีพในชุมชนตำบลละหาร สกรตำบลละหาร โดยนางสาวเพลินพิศอินจันทร์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ